โดยปกติพยาธิชนิดนี้นะครับ ก็จะติดต่อโดยการที่กินระยะติดต่อนะครับ ที่เกาะอยู่ตามพวกผักพืชน้ำนะครับ แล้วก็ติดต่อในในคน หรือโดยปกติก็จะพบในพวกวัวควายแพะแกะนะครับ ก็คือมันเป็นคลิปของพยาธิใบไม้ตับนะครับ ที่อยู่ในท่อทางเดินน้ำดีภายในตับของวัวครับ ที่เขาล้มวัวแล้วก็ผ่าตับออกมาดู แล้วก็มีพยาธิใบไม้ตับจำนวนค่อนข้างเยอะครับ ที่อยู่ในนั้นครับ คนทั่วไปเจอได้ครับ ในกรณีคนที่ กินพวกผักน้ำสดๆ หรือก็พืชน้ำสดๆนะครับ ที่อาจจะมีระยะติดต่อของพยาธิชนิดนี้ในเกาะอยู่ แล้วก็กินเข้าไปก็ ก็จะพบก็คล้ายๆกันนี่แหละครับ กับในของของวัวครับ ก็เจอได้ครับ โดยปกติแล้วพยาธิชนิดนี้เนี่ยมันจะ มีเขาเรียกว่าเป็นกระเทยนะครับ ก็คือมีเพศผู้และก็เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกัน โดยทั่วไปเขาก็ผสมข้ามตัวนั่นแหละนะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่ ไข่ก็ ออกมากับทางข้างนอกเนี่ย host เนี่ยปนมากับทางอุจจาระ แล้วก็ อาจจะตกลงสู่แหล่งน้ำก็เจริญไปตามระยะของเขานะครับ ตาม ในหอยใน น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนการ เพิ่มจำนวนที่ถามมาเมื่อกี้นี้ก็คือพยาธิเองถ้าเรากิน ระยะติดต่อไป หนึ่งตัวอะไรเงี้ย มันก็จะเจริญเติบโตเป็น เป็นตัวพยาธิหนึ่งตัวอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ที่ท่อทางเดินน้ำดีภายในตับครับ แล้วเวลาวัวหรือสัตว์เท้ากีบอ่ะเขาไปกินมันก็จะติดติดติดต่อไป คนก็เหมือนกันถ้าหากว่าเอามากินโดยที่ล้างไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะติดต่อได้ ในคนเราเนี่ยเวลามันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไปอุดตันท่อทางเดินน้ำดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราท้องอืดเนาะท้องอืดปวดท้องอะไรเงี้ยครับคลื่นไส้อาเจียน พอเกิดอาการแบบนี้เนี่ย คนเรามันมันรู้สึกได้รู้สึกถึงความผิดปกติ อันนี้เราก็ต้องไปหาหมอ แต่ว่าพวกวัวควายแพะแกะอะไรเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะบอกเจ้าของได้ว่าเขาไม่สบายเพราะอันนี้อะไรเงี้ยมันก็มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าสมมุติว่าเราไปเอาเนื้อวัวไอ้พวกตับเนาะตับหรือท่อทางเดินน้ำดีอะไรเหล่านี้หรือน้ำดีเนี่ยมากิน มันก็อาจจะได้รับพวกพยาธิเหล่านี้เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าระยะนี้มันตัวตัวพยาธิอย่างที่เห็นเห็นเยอะๆๆอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ระยะติดต่อ ดังนั้นเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลักษณะว่าการติดเชื้อแบบเทียมอะนะครับ แต่ว่ามันไม่ก่อโรค มันไม่สามารถก่อโรคในร่างกายเราได้ มันก็จะกลายเป็นโปรตีนนะโดนย่อย
โดยตรวจอัลตราซาวด์ก็พบว่าท่อทางเดินน้ำดีภายในตับเนี่ยก็มีการขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตรวจ อี อาร์ ซี พี หรือการตรวจส่องกล้องนะครับ ที่ดูท่อทางเดินน้ำดีแล้วก็อวัยวะภายในบริเวณตับอ่อนนะครับ ก็พบพยาธิใบไม้ตับนะครับ Fasciola hepatica ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยได้รับการรักษาด้วยยาไตรอัลเบนดาโซลนะครับ ก็หายจากนั้นก็หายดีนะครับ